อยู่ดีๆแอร์บ่เย็นครับ ออกมีแต่ลมสืบเนื่องมาจากว่ามื้อนั้นไปจอดรถตากแดดไว้เบิดมื้อครับพี่น้อง มีแต่ลม
น้ำยาเบิด ที่ว่ามันรั่ว
แต่ว่าเพิ่นสิเติมให้ก่อนครับพี่น้อง นี่คือหมอแอร์ครับ
Sorry ass DJ.
สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้สิไปกินข้าวครับ รถมีปัญหา อยู่ดีๆ แอร์บ่เย็นครับ ออกมีแต่ลม สืบเนื่องมาจากว่ามื้อนั้นไปจอดรถตากแดดไว้เบิดมื้อครับพี่น้อง มันมีผลครับ มันแดดร้อนแล้วมันเฮ็ดให้ เขาเรียกว่า น่าสิน้ำยาแอร์ระเหยเบิดครับ ความร้อนจอดรถตากแดดโดนๆนี่บ่ดีนะครับ ผู้ใดที่ใช้รถไปเฮ็ดงาน แล้วไปจอดรถตากแดดเบิดมื้อเบิดเว็นนี่ มันสิเสื่อมเร็วครับ บ่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่อง บ่ว่าจะเป็นน้ำมันก็สิระเหย บ่ว่าสิเป็นยาง ยางต่างๆ ซีลต่างๆ ครับ มันสิเฮ็ดให้สภาพนี่มันเสื่อมเร็วโดยกว่ากำหนด เพราะฉะนั้นแล้วหาฮ่มจอดครับพี่น้อง หาฮ่มจอดดีๆ มันสิรักษาสภาพพวกโอริง พวกซีลขอบประตูต่างๆ หรือว่าพวกสายไฟสายหยังในห้องเครื่องนี่ มันสิทนทานกว่า เดี๋ยวไปให้ช่างแอร์เพิ่นเบิ่งอยู่ เป็นไดครับ รถร้อนๆนี่คนมันก็ใจร้อนนำเด้ครับพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะ หาร้านแอร์บ่พ้อครับพี่น้อง ว่ามันอยู่แถวนี้นะ เอ้ย ซ่อมแอร์หาแอร์
ได้นะ ก็เอารถมาเฮ็ดดอก รถเจ๊
อ๋อ ผู้ใด
เกียรติ
พ่อใหญ่เดชอ่ะ
ครับ เอาปาโดเจ๊ เอา มีน้ำยาเลย
โอ้ เบิ่งสภาพมันเป็นจั่งใด มันเป็นเนาะ เอามาเช็คเบิ่งครับพี่น้อง มันเป็นจั่งใด แสดงว่ารถ
มีแต่ลม
มีแต่ลม
น้ำยาเบิด ลมเข้าแห้งอยู่
เออ แห้งอยู่ เติมตัว
เติมก็ได้ หรือว่าจะซ่อมเลยก็ได้ แต่ว่าเติมไปก่อน
ซ่อมจั่งใด
ผมคิดว่ามันรั่ว เพราะว่าตั้งแต่รถเป็นรถมาเนี่ย ตู้แอร์น่าจะได้เบิดอายุแล้ว
มันอาจสิรั่วแม่นบ่
อาจจะรั่ว 100% เลย เพราะว่าอาการเนี่ยน้ำยาขาดนี่มันจะบ่เป็น เป็นแค่ว่าตู้ตันที่แบบล่างก่อนตอนนี้น้ำยาจะมันขาด น้ำยาขาดเลยบ่เย็น เอาง่ายๆก็คือเติมไปใส่เบิ่งก่อน
เติมลองมือก่อน
ครับ400เอาไปลองเบิ่งครับบ่ได้ฮอดปีชัวร์
ครับ
100% รั่ว
อ๋อ
ถ้ารั่วตอนรุ่นนี้ก็คือตู้มันได้อายุหมดแล้ว
จักบาท
ตู้อยู่ 3,500 ถ้าล่างอะ 2,000 ละพี่
3,500ครับพี่น้องครับ
อ่า
อันนี้อาการนี่หมายว่า
น้ำยาขาด
น้ำยาขาดแต่ว่าอาจจะรั่ว
ครับ อาจจะรั่ว
สันนิษฐานว่าอาจจะรั่ว
ครับปกติจะบ่ขาด
นี่ช่างเพิ่นวิเคราะห์ว่า
ครับ
อาการนี้คืออาการ
น้ำยามันขาด
น้ำยาขาด
น่าจะรั่วแล้วแหละ
แล้วอาจจะรั่ว
นะ
แต่ว่าเพิ่นสิเติมให้ก่อนครับพี่น้อง
ครับ
นี่คือหมอแอร์ครับ หมอแอร์
หมอแอร์ใช้สโลม
หมอแอร์ครับ
ใช่ไร
เนี่ยโอ้ครับ
เดี๋ยวน้ำยา
ครับ เป็นอาการของ น้ำยาแอร์เบิดบาดนี้ ช่างเพิ่นก็กำลังสิเติมน้ำยามันอยู่แต่งตัวดีซ่อมบ่เป็นก็เพราะว่านั่นแหละเนาะ
ไลฟ์สด แต่งตัวดี
นี่
ดูหน้าตาดีเหมือนมาตรฐานแต่ว่าการทำงานหรือพฤติกรรมบ่น่าไว้ใจ
ครับ อันนี้ช่างน้อยครับช่างน้อยประจำอำเภอเสิงสางนี่ ปานหมอครับหมอใหญ่แหละครับนี่ตรวจอาการนี่แม่นเป๊ะครับ บ่าวผือมาใส่บริการ นี่เทื่อที่สองครับ เพราะว่า มาเห็นน้ำเล่านี่ บ่เป็นหยังจักเที่ยไหม ก็เลย ไว้ใจเราสิเนี่ย นี่ครับ
ถ้ารถเองไม่เฮ็ดดอก
อาการนี่เขาประมาณว่าจังไดก่อน
เติมน้ำยาครับ
เติมน้ำยา
เติมน้ำยาแอร์
น้ำยาแอร์
ยาขาดชัวร์ครับ 100%
ถ้าเขาไปใส่นี่อยู่ประมาณจักปี
ถ้าไม่รั่ว 1 ถึง 2 ปีใช้ได้
แต่ถ้ามันรั่วนี่
ถ้ามันรั่วไม่เกิน2 เดือนหรือว่า
อ๋อ
ถ้ารั่วแรงก็พรุ่งนี้ก็
รู้เรื่อง
ครับรู้เรื่องออกอาการเกาเหือสู่แดดบ่ได้
อ๋อ
สตาร์ทขึ้นมีแต่ลมมันนอนไม่เอานี่เสร็จเลยรั่วแน่นอน
มันอาจจะอยู่ได้แค่2 มื้อ
ครับถ้ารั่วแรงอยู่ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งครับ
อ๋อครับครับครับ
ถ้า จะแสดงอาการของเสียผมฟันธงเลยว่าบ่ได้โดนหรอกครับ
บ่ได้โดน
บ่ได้โดนแต่อันนี้คือเราลองใช้ดูก่อนลองเติมดูก่อน
ครับ ครับครับ
ก่อนเราจะตัดสินใจว่าซ่อมเปลี่ยนอะไร
เพราะฉะนั้นตอนนี้ฮู้อาการแล้วแต่ว่า
ลอง
ลองเอายาไปกินมาก่อน
ลอง
เอายาไปกินมาก่อนนี่ครับ
ว่า 400 บาทเราจะได้นานไหม
แต่ถ้าไม่ได้นานแสดงว่าหัวแห้ง
หัวแน่นอน 100%
ปานตักน้ำใส่กับคู่หัวเนาะ
ครับซึมออกไปเรื่อยเรื่อยพอใส่ก็ออก
ครับครับ อันนี้น้ำเติมน้ำยา
อันนี้เติมยา
R13 อ๋อ 134A
R134A ครับ เย็นแล้ว
ฮะ
เย็นแล้วครับ
เย็นแล้ว เมื่อน้ำยามาใหม่ก็เย็นแล้ว
โอ้ย ตาย ตาย
เออ สุดยอดเลย มันก็ได้เกินแล้วเว้ย ช่างมัน สุดยอดแล้ว ซ้ำมาฉีดยาครับ ฉีดยาให้รถ เอ้ย เย็นแล้วบาดเนี่ย เย็นแล้ว แค่นี้ละ โอ้ย น้ำยามันเบิดครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันรั่วหรือบ่รั่วครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เติมให้แล้ว ถ้า 2 มื้อ ถ้าบ่เย็นอีกแสดงว่ารั่ว สิต้องเปลี่ยน เติมน้ำยาแอร์มาแล้ว 2 มื้อครับพี่น้อง สงสัยสิรั่วอีหลีครับ แอร์ อาจจะรั่วคือเพิ่นว่าล่ะ เมื่อวานเติมน้ำยาแอร์แล้วครับ เติมมา 2 มื้อครับนี่ 400 บาท น้ำยาแอร์รั่วอีหลีครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อที่สองครับที่ไปเติมน้ำยาแอร์มานี่ ผลปรากฏว่าความเย็นไม่มีครับ ออกแต่ลมครับ สงสัยต้องได้เปลี่ยนกล่องครับ 3,500 ครับพี่น้องนี่ ผู้ใดมีอาการแบบนี้ครับ ลองเช็คเบิ่งดูครับ ตู้แอร์อาจสิรั่วครับ นี่ของบ่าวผือนี่เป็นแล้วครับนี่ สิเสียเงิน 3,000 4,000 บาทเลย หลังจากเติมน้ำยาแอร์มาแล้วครับนี่ ออกแต่ลมครับพี่น้อง เอิดสภาพ สิต้องได้เปลี่ยนกล่องมันแหละครับ เพิ่นบอกว่า เพราะว่าช่างเขาบอกว่าต้องเปลี่ยนกล่องอย่างเดียว ก็สิได้เสียเงินแหละครับพี่น้อง ทดสอบเบิ่งครับ หลังจากเติมน้ำยาแอร์มาแล้ว 2 มื้อครับ ออกแต่ลมครับนี่ แสดงว่ากล่องรั่วอีหลีครับ จอดตากแดดมื้อเดียวครับ แอร์บ่เย็น ออกแต่ลมครับ ไปให้ช่างเบิ่ง เพิ่นบอกว่าน่าสิมีหม่องรั่ว ตู้เก็บน้ำยาแอร์ เพิ่นก็เลยเติมน้ำยาแอร์มาให้เฮาทดลองเบิ่งก่อน ถ้ารั่วหลายนี่เพิ่นบอกว่าบ่เกิน 2 มื้อน้ำยาเบิด สงสัยสิแม่นครับเพิ่นว่าครับนี่ บ่พอ 2 มื้อครับนี่ น้ำยาบ่มีแล้ว ออกแต่ลมอีกคือเก่า สิได้ไปเปลี่ยนกล่องคือว่าล่ะครับ ผู้ใดแอร์ออกแต่ลมนี่ เข้าร้านแอร์เช็คเด้อครับ มันอาจสิมีหม่องรั่วครับ เติมยาไปก็ได้คราวเดียวครับ 2 มื้อ เดี๋ยวสินำรถไปเข้า ให้ช่างแอร์เพิ่นเปลี่ยนกล่องให้ครับพี่น้อง